พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่สามสิบสองเรื่องเสด็จกรุงกบิลพัส ขณะที่พระบรมศาสดาประทับอยู่ณพระเวฬุวันวิหาร พระเจ้าสุโธทนะมหาราชได้สดับข่าวว่า พระโอรสบำเพ็ญทุกรกิริยาหกปีบัดนี้ บรรลุพระสัมมาสัมโพธิญาณแล้วทรงประกาศธรรมจักรอันบวรประทับอยู่ที่เวฬุวันวิหารกรุงราชคฤห์ พระราชาจึงรับสั่งให้อำมาตย์ผู้หนึ่งพร้อมด้วยบริวารหนึ่งพันไปกราบทูลเชิญให้เสด็จมายังกรุงกบิลพัส อำมาตย์พร้อมด้วยบริวารรับพระราชโองการแล้วรีบเดินทางไปยังกรุงราชคฤห์ สิ้นหนทางประมาณหกสิบโยชน์เพื่อเฝ้าพระบรมศาสดาตามพระราชประสงค์ เมื่อถึงกรุงราชคฤห์อำมาตย์พาบริวารเข้าไปยังพระเวฬุวันวิหาร ขณะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงธรรมอยู่ท่ามกลางบริษัททั้งสี่ อำมาตย์นั้นคิดว่า พระราชสารของพระราชาที่นำมา จงงดไว้ก่อน ยืนอยู่ท้ายสุดบริษัท ฟังพระธรรมเทศนาของพระบรมศาสดา ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ทั้งที่กำลังยืนอยู่พร้อมด้วยบริวารหนึ่งพัน ได้ทูลขอบรรพชาอุปสมบท พระผู้มีพระภาคเจ้าประทานเอหิภิกขุอุปสัมปทาตรัสว่า พวกเธอ จงเป็นภิกษุมาเถิด ธรรมอันเรากล่าวดีแล้วพวกเธอพึงประพฤติพรหมจรรย์เพื่อทำที่สุดแห่งทุกข์โดยชอบเถิด ชนทั้งหมดเป็นผู้ทรงจีวรและบาตรอันสำเร็จด้วยฤทธิ์ในทันทีประหนึ่งพระเถระตั้งร้อยพรรษา จำเดิมแต่เวลาที่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ภิกษุอำมาตย์ผู้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนั้นไม่ได้กลับไปกราบทูลให้พระราชาทรงทราบเลย เมื่ออำมาตย์ก็ยังไม่กลับข่าวสารก็ไม่ได้รับพระราชาจึงส่งอำมาตย์อื่นพร้อมด้วยบริวารหนึ่งพันไปอีก ทรงส่งไปโดยทำนองเดียวกันถึงเก้าครั้งก็ยังไม่ได้รับทราบข่าวคราวเพราะว่าเมื่ออำมาตย์ทุกคนไปครั้นยังกิจของตนให้สำเร็จแล้วก็คือบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วก็พำนักอยู่ในกรุงราชคฤห์เท่านั้น ไม่มีอำมาตย์หรือผู้ใดผู้หนึ่งที่จะส่งข่าวสารกลับมากราบทูลให้พระราชาทรงทราบแม้แต่คนเดียว พระเจ้าสุทโธทนะมีพระดำริว่าชนเหล่านี้ไม่นำกลับมาแม้แต่ข่าวสารใครหนอจะกระทำตามคำสั่งของเราได้ เมื่อทรงตรวจดูบรรดาข้าราชบริพารก็เห็นกาลุทายีอำมาตย์ซึ่งเป็นผู้จัดราชกิจทั้งปวงให้สำเร็จเป็นผู้มีความคุ้นเคยเป็นอย่างยิ่งของพระราชวงศ์ อำมาตย์ผู้นี้เกิดวันเดียวกันกับพระโพธิสัตว์เป็นหนึ่งในสาชาติทั้งเจ็ด พระราชามีรับสั่งกับกาลุทายีอำมาตย์ว่า พ่อกาลุทายี เราปรารถนาจะเห็นบุตรของเราจึงส่งอำมาตย์เก้าคนกับบุรุษผู้เป็นบริวาร เก้าพัน คนไป แต่บรรดาคนเหล่านั้นไม่มีผู้ใดกลับมาแม้แต่เพียงข่าวสารก็ยังไม่มี อันตรายแห่งชีวิตของเรารู้ได้ยากขณะยังมีชีวิตอยู่เราปรารถนาจะเห็นบุตรเธอจะอาจนำบุตรของเรามาได้หรือไม่ กาลุทายีอำมาตย์กราบทูลว่าได้พระเจ้าข้าหากข้าพระพุทธเจ้าจักได้บวชพระราชาตรัสว่าเธอจะบวชหรือไม่ก็ตาม จงนำบุตรของเรากลับมาให้ได้ กาลุทายีอำมาตย์ทูลรับพระบัญชาแล้วถือเอาพระราชสารไปยังกรุงราชคฤห์ เมื่อถึงพระเวฬุวันวิหารยืนอยู่ท้ายบริษัท ขณะที่พระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนากาลุทายีพร้อมบริวารบรรลุพระอรหันต์ได้บวชแล้วด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทา พระบรมศาสดาหลังจากตรัสรู้แล้วในพรรษาแรกประทับอยู่ที่ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ออกพรรษาปวารณาแล้วเสด็จไปยังตำบลอุรุเวลาเสนานิคมประทับอยู่ที่ตำบลอุรุเวลาตลอดสามเดือน ทรงแนะนำชฎิลสามพี่น้องและชฎิลบริวารหนึ่งพันในวันเพ็ญเดือนยี่เสด็จไปยังกรุงราชคฤห์เพื่อโปรดพระเจ้าพิมพิสารพร้อมด้วยพราหมณ์และคหบดีชาวมคธสิบสองนหุตได้บรรลุธรรมประทับอยู่ที่กรุงราชคฤห์อีกสองเดือน โดยลำดับการเป็นเวลาห้าเดือนนับแต่เสด็จออกจากกรุงพาราณสี เหมันตฤดูล่วงไป นับแต่วันที่พระกาลุทายีเถระมาถึง เวลาก็ล่วงไปแล้ว เจ็ดถึงแปด วัน ครั้นในวันเพ็ญเดือนสี่พระกาลุทายีคิดว่า บัดนี้วสันตฤดูกำลังย่างเข้ามาหนทางที่จะตามเสด็จไปก็ชุ่มชื้นแผ่นดินปกคลุมไปด้วยหญ้าเขียวขจี ราวป่ามีดอกไม้บานสะพรั่ง มักคาก็เหมาะแก่การที่จะเดินทาง การนี้เป็นการที่พระทศพลควรจะเสด็จจาริกไปยังกรุงกบิลพัสเพื่อโปรดพระพุทธบิดาและสงเคราะห์พระญาติ พระกาลุทายีจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้า พรรณนาการเสด็จดำเนินไปยังนครแห่งราชสกุลของพระทศพลด้วยคาถาประมาณหกสิบคาถาอาทิว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในการนี้มวลไม้ในราวป่ากำลังผลิผลออกดอกสีแดงบานสะพรั่ง สว่างไสวดุจเปลวไฟโชติช่วงอยู่ เป็นสมัยที่เหมาะแก่การเสด็จจาริกเพราะอากาศเย็นสบาย พื้นภูมิภาคมีหญ้าอันเขียวสดภิกษาหารหาได้ง่าย ข้าแต่พระมหามุนีการนี้เป็นการอันสมควรที่พระองค์จะเสด็จไปยังนครแห่งราชสกุล พระบรมศาสดาตรัสถามว่า กาลุทายีเพราะเหตุไร เธอจึงพรรณนาถึงการเดินทางด้วยถ้อยคำอันไพเราะเช่นนี้ พระกาลุทายีกราบทูลว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญพระเจ้าสุโธทนะมีพระประสงค์จะพบพระองค์ขอพระองค์กระทำการสงเคราะห์แก่พระชนกและพระญาติทั้งหลายเถิด พระบรมศาสดาตรัสรับคำของพระกาลุทายีแล้ว มีพระดำรัสให้แจ้งข่าวนี้แก่ภิกษุสงฆ์เพื่อภิกษุสงฆ์ทั้งหลายจะได้ทำคมิกวัตรคือข้อปฏิบัติสำหรับภิกษุผู้จะเดินทางให้บริบูรณ์ ครั้นถึงเวลาเสด็จจาริกพระผู้มีพระภาคเจ้าแวดล้อมด้วยภิกษุขีณาสพสองหมื่นองค์คือภิกษุกุลบุตรชาวอังคะและมคธหมื่นองค์เสด็จออกจากกรุงราชคฤห์เดินทางวันละหนึ่งโยชน์ด้วยมีพระดำริว่า จากกรุงราชคฤห์ถึงกรุงกบิลพัสหนทางประมาณหกสิบโยชน์เราจะถึงในเวลาสองเดือน จึงเสด็จจาริกไปโดยไม่รีบด่วนพระกาลุทายีคิดว่าเราควรจะไปกราบทูลความที่พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาแก่พระเจ้าสุโธทนะให้ทรงทราบจึงเหาะขึ้นสู่เวหาสไปปรากฏในพระราชนิเวศพระราชาทอดพระเนตรเห็นพระเถระก็ดีพระทัย นิมนต์พระเถระให้นั่งบนอาสนะอันสมควร บรรจุบาตรให้เต็มด้วยโภชนะมีรสเลิศต่างๆจัดเตรียมไว้เพื่อพระองค์แล้วถวายพระเถระรับบาตรแล้วแสดงอาการจะลุกขึ้นกลับไป พระราชาตรัสว่าจงนั่งฉันก่อนเถิดพระเถระทูลว่า มหาบพิตรอาตมภาพจักไปยังสำนักของพระบรมศาสดาแล้วจึงฉัน พระราชาตรัสถามว่า พระบรมศาสดาอยู่ที่ไหนพระเถระทูลว่าข้าแต่มหาบพิตรพระบรมศาสดามีภิกษุสองหมื่นเป็นบริวารเสด็จจาริกมาแล้วเพื่อต้องการจะเฝ้าพระองค์พระราชาทรงดีพระทัยตรัสว่าท่านจงฉันบิณฑบาตนี้ก่อน แล้วจึงนำบิณฑบาตจากพระราชนิเวศนี้ไปถวายแก่โอรสของเรา พระราชาอังคาสพระเถระแล้ว มีรับสั่งให้ขัดถูบาตรนั้นด้วยผงเครื่องหอมบรรจุให้เต็มด้วยโภชนะอย่างดี วางไว้ที่มือของพระเถระตรัสว่าขอท่าน จงนำไปถวายแก่โอรสของเราพระเถระได้โยนบาตรขึ้นไปในอากาศตนเองก็เหาะขึ้นสู่เวหาสนำบิณฑบาตมาวางถวายที่พระหัตถ์ของพระบรมศาสดา พระผู้มีพระภาคเจ้าเสวยบิณฑบาตนั้นพระเถระได้นำบิณฑบาตมาทุกวันโดยวิธีนี้ แม้พระบรมศาสดาก็เสวยบิณฑบาตเฉพาะของพระราชาเท่านั้น หลังจากเสร็จภัตกิจทุกวันในพระราชนิเวศพระเถระก็จะกราบทูลพระราชาว่าวันนี้พระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาสิ้นระยะทางมีประมาณเท่านี้ อันเป็นเหตุให้ราชสกุลทั้งสิ้นเกิดความยินดีเลื่อมใสในพระบรมศาสดาทั้งทั้งที่ยังไม่ได้เห็นพระองค์ด้วยถ้อยคำที่พระเถระพรรณนานั่นแหละ ด้วยเหตุนั้นในเวลาต่อมาพระบรมศาสดาจึงทรงสรรเสริญพระเถระด้วยพระดำรัสว่า ภิกษุทั้งหลายพระกาลุทายีนี้เป็นเลิศกว่าพระสาวกทั้งหลายของเราผู้ยังราชสกุลให้เลื่อมใส ฝ่ายเจ้าสากยะทั้งหลายเมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จมาใกล้ถึงต่างพากันคิดว่าพวกเราจะได้เห็นพระญาติผู้ประเสริฐของพวกเราจึงประชุมกันพิจารณาหาสถานที่อันเป็นที่ประทับของพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้กำหนดกันว่าปราสาทของเจ้านิโครธสากยะน่ารื่นรม จึงให้กระทำการบูรณะปราสาทนั้นเพื่อพระพุทธองค์ เมื่อจะทำการต้อนรับจึงส่งเด็กชายและเด็กหญิงชาวบ้านหนุ่มสาวถือของหอมและดอกไม้แต่งตัวด้วยเครื่องประดับอันงดงามไปก่อน ต่อจากนั้นจึงส่งราชกุมารและราชกุมารีตามไป ส่วนพวกตนถือของหอมดอกไม้และจุนเป็นต้นเสด็จตามราชกุมารและราชกุมารีเหล่านั้น ครั้นรับเสด็จแล้ว จึงนำพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จไปยังนิโครธารามณที่นั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าแวดล้อมด้วยพระขีณาสพสองหมื่นประทับนั่งบนวรพุทธอาสน์ที่ปูลาดไว้แล้ว ธรรมดาเจ้าสากยะทั้งหลายมีมานะจัดในเรื่องชาติสกุล เจ้าสากยะเหล่านั้นทรงดำริกันว่า พวกเราเป็นพระกนิษฐาเป็นพระภาคินัยเป็นพระโอรส สิทธัตถกุมารเป็นเด็กกว่าเป็นนัดดาของเราทั้งหลาย เราจะถวายการเคารพได้อย่างไร จึงตรัสกับราชกุมารทั้งหลายที่ยังหนุ่มว่าพวกเธอ จงพากันถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้า เราทั้งหลายจักนั่งข้างหลังพวกเธอเจ้าสากยะทั้งหลายเหล่านั้นไม่ถวายบังคม พากันนั่งเฉยอยู่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงตรวจดูอัธยาศัยของเจ้าสากยะเหล่านั้นแล้ว มีพระดำริว่า พระญาติทั้งหลายไม่ไหว้เรา เอาเถิด เราจะให้พวกเขาไหว้ในบัดนี้ จึงทรงเข้าจตุตฌานอันเป็นบาทแห่งอภิญญา ออกจากจตุตฌานและเหาะขึ้นสู่เวหาส ทรงแสดงยมกปาฏิหาริย์ปานประหนึ่งจะโปรยปรายละอองธุลีพระบาทลงบนเศียรของเจ้าสากยะฉะนั้น พระราชาทอดพระเนตรเห็นความอัศจรรย์นั้นจึงตรัสว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ในวันที่พระองค์ประสูติหม่อมฉันได้เห็นพระบาทของพระองค์ผู้ซึ่งเขานำเข้าไปเพื่อให้ไหว้กาลเทวินดาบส หม่อมฉันก็ได้ไหว้พระองค์นั้นเป็นการไหว้ครั้งแรกของหม่อมฉันในวันว่าประมงคลแรกนาขวัญหม่อมฉันได้เห็นร่มเงาไม้ว่าที่พระองค์ประทับอยู่บนพระแท่น ไม่มีการเปลี่ยนแปลงไปตามตะวันก็ได้ไหว้พระองค์ครั้งนั้นเป็นการไหว้ครั้งที่สองของหม่อมฉัน ก็บัดนี้หม่อมฉันเห็นปาฏิหาริย์ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนจึงขอไหว้พระองค์อีกนี้เป็นการไหว้ครั้งที่สามของหม่อมฉัน เมื่อพระเจ้าสุโธทนะมหาราชถวายบังคมแล้วเจ้าสากยะทั้งปวงก็พากันถวายบังคมตามทั้งหมด ไม่มีพระองค์ใดที่จะนั่งเฉยอยู่โดยไม่ถวายบังคม พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงให้พระญาติทั้งหลายถวายบังคมด้วยประการฉนี้แล้ว เสด็จลงจากอากาศประทับนั่งบนอาสนะที่ปูลาดไว้เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้าประทับนั่งแล้วตรัสพุทธวงศ์คือลำดับความเป็นมาของพระพุทธเจ้าในอดีตตั้งแต่พระทีปังกรพุทธเจ้าจนกระทั่งถึงพระกัสสปะพุทธเจ้า ที่ทรงพยากรณ์ไว้ว่าพระองค์จักได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในอนาคตแก่สมาคมพระประยุรญาติในที่นั้น ทำให้เจ้าสากยะทั้งหลายทั้งปวงบังเกิดความเลื่อมใสโดยทั่วหน้ากัน ลำดับนั้น มหาเมฆได้ยังฝนโบกขรพัดให้ตกลงมาน้ำนั้นมีสีแดงผู้ประสงค์ให้เปียกจึงจะเปียกฝนโบกขรพัดแม้ว่าหยาดเดียวก็ไม่ตกลงบนร่างกายของผู้ที่ไม่ประสงค์จะให้เปียก เจ้าสากยะทั้งปวงเห็นดังนั้นเกิดอัศจรรย์ไม่เคยเป็นสนทนากันว่าน่าอัศจรรย์พวกเราไม่เคยเห็นมาก่อนเลย พระบรมศาสดาตรัสว่า ฝนโบกขรพัดนี้จะตกลงในสมาคมแห่งพระญาติของเราแต่ในบัดนี้เท่านั้นก็หาไม่ได้ แม้ในอดีตกาลก็เคยตกมาแล้วจากนั้นจึงตรัสเวสสันดรชาดกเพราะเหตุเกิดขึ้นเรื่องนี้เจ้าสากยะทั้งปวงได้ฟังพระธรรมกถาแล้วเสด็จลุกขึ้นถวายบังคมแล้วพากันหลีกไปพระราชาหรือแม้มหาอมาตย์ของพระราชามิได้มีผู้ใดกราบทูลพระบรมศาสดาให้ทรงรับภัตตาหารในวันรุ่งขึ้นแม้แต่ผู้เดียว